ติดนี่น้ำนอง
ปากถ้ำเข้าไป
ประมาณ
เมืองลับแลพี่น้อง เราจะย่างเข้าไปทางนี้เลยลุยน้ำเข้าไปทางนี้เลยพี่น้อง สบายดีมาพบกับBaoSookเนาะใน EP นี้ก็คือBaoSookกำลังเดินทางไป บ้านลับแลเนาะบ้านลับแลหรือว่าบ้านกระตึบ เนาะอยู่ทางฝากเบื้องนั้น อันนี้ก็คือเป็นห้านอาหาร ห้านอาหารที่ว่าเราจะต้อง ไปเสียปีเนาะก็คือค่าข้ามเรือผู้หนึ่งนี่15,000ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งเส้นทางที่ว่าไปบ้านกระตึบเนาะบ้านกระตึบนี่เราจะต้องได้ ย่างเข้าไปในถ้ำพี่น้อง ย่างผ่านถ้ำเข้าไปพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราจะต้องไปขี่เรือกัน มีเกือบแต้ป่ะ เพราะแต่ว่าอยู่ในก็เอามาอยู่
ลงนี่
<laughs> ลงพี่ว่า <laughs> โดย
น้ำปีนี้เอาดีไซน์เข้ามาขนาดน้ำปีนี้
<laughs>
ตายละรถขา
เออ
คุณใดมา
เส้นทางสุดนะลงไปขี่เรือข้ามไปฝั่งนั้นพี่น้อง เราจะต้องได้ข้ามเรือพี่น้อง ไปไปไป
มีอย่างขั้วมา
ไปเลย
กินมาเลย เพราะว่าเขาไปอยู่น้ำตองเหลืองเขาก็ยังบ่มีอย่างกินเนาะ
ได้เอาอันนี้ของอยู่ของกินเนาะ ต่างระเบ้าพระรำกาแฟพี่น้องเอ้ย
สี่คน
ตอนนี้เรากำลังข้ามน้ำไปฝั่งนั้นพี่น้องคือ หมู่บ้านลับแลเนาะหมู่บ้านลับแล
เก่งเนาะ
น้ำใสเนาะพี่น้องเนาะ
น้ำสองสี
น้ำส้มซี่แทโอนี่
ทีมงานเขา มาแต่เสียเนี่ยบ้าบุญนำ
สบายดีเด้อ
มาแต่คำม่วนเด้อ
เรียนสาวลาว
ขอบใจลาเดี๋ยวดีใจเนาะ
ทีมงานเรียนคำนากาย ไปกันข้ามแม่น้ำ
เตียงคำสาวลาว
หินบูน ข้ามแม่น้ำหินบูนโอ้บรรยากาศคักหลายคักหลาย
โอ้ขี่เรือมาชั่วโมงหนึ่งพุ่นน่ะ เพื่อสิฮอดนี่น่ะ
ชั่วโมงหนึ่งนาทีไป อ๋อเป็นน้องช่องซีพี่น้องเอ้ย อ่ะ คือว่า
รอบหน้าเข้าไปนครเต้รอบหน้า
เดี๋ยวไปก่อน
เจ้าถิ่นเนี่ยเนาะเจ้าถิ่นไปก่อนเนี่ยเนาะ
บ่มาเด้อ
ให้เจ้าที่ไปก่อน
บ่เป็นเจ้าถิ่นเจ้าท่านเลย
เดี๋ยวเขาเจ้าที่เจ้าฐานแหละ
ไปก่อน
ได้เด้อน้องเดินทางก่อน
เจ้าที่เจ้าฐาน
ขอบใจโชคดีเด้อ
ให้เจ้าที่เจ้าฐานไปก่อน
ได้
โชคดีโชคดีโชคมา
ขอบใจ
เลย
โดยเนาะ
ได้ตัวดีๆ
สาธุเนาะเพราะว่าท่านผู้ชมเอ้ย
ผู้พาไปหมดบุกไกลเลยเนาะ ผู้ไปน้ำ
เพิ่นว่า
ผู้ไปนำ
ผู้ไปน้ำละรวยหมดเลย
ผู้ใดเข้ามาเราถึกห้วยตลอดพี่น้องเนาะ พอมี
เพิ่นทำบุญมาหลายเพิ่นก็ถึงแล้วเนาะ
บางท่าน เนาะ เพิ่นว่าถือกันเท่าไหร่ก็6 ล้านบาทก็มี
เรา เลียวเห็นตัวแดงเลยอยู่ใน
เฮาหากะข้ามมาฟากนั้นพี่น้อง
ก็
ไปเลย
เราอัดผู้ถือหันเนาะ
ซ้ำหกมันบ่
เจ้า
ฟันบ่หรือว่าซอกหู
บ่ได้ฟันแล้วบ่เห็น
จัดไป6 ล้านบาท
6 ล้านบาทอ๋อ พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันได้อยู่
ก่อนเราจะ
แล้วอัน
ข้ามไปเมืองลับแลเนาะพี่น้องเราก็มา
เพิ่น
ครอบ
ถวายแบบใดอยู่ไสอันนี้บ่
เลย
ปากถ้ำพุ่นตีปากถ้ำพุ่น
บ่เพิ่นว่าอยู่ข้ามนี่ก่อน
เพิ่นมาอันแรกครับ
เอาไข่แล้วก็นกไปเพิ่นแล้วนะ
ตามนี่ก็ได้เนาะ พ่อเพิ่น
หัวหน้าเฝ้าตองเรืองมาเด้อ
หัวหน้าเข้าตรงเรื่องมาเยี่ยมยามเมืองลับแลเนาะ
แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
เปลี่ยนวัฒนธรรม
ระหว่างแขวงคำม่วนกับแขวงไชยะ
เลยได้มีกันได้เนาะ
นี่แหละ
ขอลูกหลานถึงเลข6
โอ
ตัวเลย้เด้องวดมือนี่เด้อ
ขอเลขขออย่างไรได้
เจ้าปู่เอ้ย
จริงๆรวยๆ
ขอเลขขออย่างในเจ้าปู่
ลูกได้เดินทางมาแต่ไกล ก็ มาถวายน้ำส้ม น้ำแดงเนาะให้
ก็คือ เป็นทุ่งพี่น้องเป็นทุ่งแล้วก็อ้อมรอบด้วยภูเขาเนาะ ก็น่าสิย่าง ไปที่ว่าเข้าไปผ่านถ้ำเนาะพี่น้อง สภาพบ่แม่นสภาพเนาะคือเฮาย่างมันก็ร่มเย็นดีพี่น้องร่มเย็นแบบ ต้นไม้มันก็บ่นั่นหลายบ่ใหญ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นลักษณะคือป่าแบบ ซุ่มป่าซุ่ม บรรยากาศเฮาย่างมานี่ก็ มี เสียงลมเบาๆแล้วก็ เสียงนกพี่น้อง เฮาย่างอยู่นี่เข้าไปไกลบ่
ก็ยังประมาณ30 นาที
เออย่างไปฮอดปากถ้ำว่ะ เออเออ
ค่อยเขาค่อยย่างลมชมวิวไป
เออ
เอากับเบิ่งจุดใดงามๆเขากับพาพี่พาน้องเขา เบิ่งชมธรรมชาติไปก่อน
เออ ห่มเย็นดีเนาะ
เขามาตอนเที่ยง
ตอนนี้ 12:00 พอดีเลยพี่น้องเนี่ย
เที่ยงเป๊ะเลยเนาะ
อืม
ยังบ่ทันได้กินข้าวเพื่อไปฮอดปากถ้ำกินมันจังแซ่บเพิ่นเอิ้นกินข้าวเสียงเมี่ยง
ตอนนี้เฮาก็ ย่างเข้ามาใกล้ผาแล้วพี่น้องเนาะ มันจะเป็นทาง ก็คือว่าถ้าว่ายามฝนเฮาจะได้ขี่เรือเข้าไปเนาะบ่อนบริเวณนี้ก็น้ำก็ท่วมหมดเลยถ้าเป็นฤดูฝน ฤดูแล้งก็โอเคเนาะที่ว่ามันมีทางเข้าไป ก็สะดวกเนาะพี่น้องสะดวก อากาศ ก็ร่มเย็นดี ที่ว่าเรามาช่วงบ่ายๆเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้ 12 โมง เกือบ10 นาทีแล้วพี่น้อง 12 โมง 8-9 นาที เริ่มเข้าใกล้ผา <coughs> อากาศก็เย็นแล้วพี่น้อง เพิ่นว่า แล้วบุญธาตุหลวงเนาะนักท่องเที่ยวก็จะมาหลายอยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็น เทศกาลบุญธาตุหลวงพี่น้อง ใน เส้นทางเนาะก็สิมีกระต่ายขี้เหงื่อให้นักท่องเที่ยวได้ทิ่มขี้เหงื่อเลย เส้นทางพี่น้อง กะต้นไม้กะบ่ใหญ่หลายเนาะเพราะมันอยู่ใกล้ผา ตอนยามฝนก็จะลำบากน้อยหนึ่งเนาะ <coughs> ลำบากหลายเลยแหละพี่น้อง <laughs> น้ำท่วมเนาะอาจจะได้ขี่เรือเข้าไปปากถ้ำเลย ในฤดูฝน มื้อนี้ทีมงานเรามา4คนเนาะพี่น้อง ทาง ตัวนี้เพิ่นก็จะแปลงทางให้สะดวกพี่น้อง ตัวนี้ก็รถไถเนาะรถไถไปมาสบายเลยพี่น้องทาง ตัวนี้เนาะ ใกล้เข้าใกล้ผาเข้ามาแล้วเย็นๆอากาศเย็นดี เข้ามาฮอดแม่น้ำแล้วนี่ แม่น้ำแล้ว เดี๋ยวเราหาทีมงานย่างมาบ่เดี๋ยวเนาะ อันนี้แม่น้ำ เราน่าจะไปทางนี้เนาะพี่น้องเนาะไปทางนี้ หรือว่าข้ามน้ำไปทางนี้วะ <laughs> เดี๋ยวถ้าทีมงานเข้ามาก่อนเนาะเดี๋ยว ทางไปทางนี้ เดี๋ยวเราลง แค่แม่น้ำหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ทีมงานเรามาฮอดพอดี ผู้มาก่อนจะเป็นอ้ายบุญนำเนาะอ้ายบุญนำ หัวหน้าเผ่าตองเหลืองเนาะพี่น้อง <laughs> ซองใหญ่ซองดังเขาเนาะพี่น้อง เลย เย็นเย็น เริ่มเย็นแล้ว
เนาะเย็นแล้วเด้เนาะ
<laughs> ใกล้ครับใกล้ผาเริ่มเย็นแล้ว
เออ ไก่ท่าแล้วคุณพี่น้องเห็นบ่ เฮ็ดได้เนาะฟ้าลมเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนนี้เราก็ใกล้จะมาฮอด ปากถ้ำแล้วเนาะพี่เนาะ อากาศเนี่ยมันมีลมส่วนอากาศนี่มันมีลมแล้วก็อากาศก็เย็นดี BaoSuk เห็นศาลาอยู่ หลังหนึ่งเนาะพี่น้อง ศาลาน่าจะเป็นบ่อนพักพี่น้อง ที่ว่าเฮาย่างเข้ามาเนาะมันจะเป็นเลียบแม่น้ำเข้ามาเวลายามฝนเนาะน้ำขึ้นเราจะขี่เรือไปตามแม่น้ำตัวนี้เลยแต่ช่วงนี้ยามแล้งกะน้ำมันจะขอดเนาะต้อง ไปทาง ย่างเลยทางนี้เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะคือน้ำมันขอดแห้ง พอดีเฮามาฮอดศาลาพี่น้อง น่าจะแม่นบ่อน เพิ่นจะเฮ็ดหยังเนาะบ่อนพักหรือว่าวัดโอ้ คิดว่าน่าจะแม่นเพิ่นจะเฮ็ดวัดก็มันมีBaoSuk เห็นพระพุทธรูปอยู่นั่นเด้อพี่น้อง น่าจะใกล้ทางเขาปากถ้ำเลยพี่น้องเด้เพราะว่า ผาก็อยู่ทางนี้เนาะใกล้ๆนี้เลย พอดีเฮามาฮอด ศาลาเนาะพี่น้องศาลา ทางเข้าปากถ้ำ โดย
ขออนุญาตบัดซ้ำเด้อ นะขอกลับกระบุษาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ข้าได้มาท่องมาเที่ยวแล้วก็ขอให้ ทางเจ้าถิ่นเจ้าทานผู้ปกรักษาทีมงาน ทุกๆคนขอให้เดินทางด้วยความตลอดปลอดภัย ขอให้มีโชคมีชัยเนาะ ขอเชิญมาผ่านมาเชิญมาเบียด ขอให้ผู้ปกรักษารวมทางไปทางกลับขอให้ถึงจุดหมายปลายทาง ทุกประการด้วยทอนสา
พอดีทีมงานเฮามาฮอดพอดีพี่น้อง ปากถ้ำน่าจะเป็นทางนั้นพี่น้อง
โอ้หอดแล้วหอดแล้วหอดแล้ว นี่น้ำใสใสพี่น้อง น้ำออกมาจากถ้ำพี่น้อง
เดี๋ยวBaoSukจะข้ามไปอย่างไรตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะปากทางเข้า บ้านลับแลเนาะพี่น้องเนาะเมืองลับแล
โอ้คักเนาะอลังการงานสร้าง จากธรรมศาสตร์
สูดอากาศให้ได้
พุ่น เสียงกลองเนาะที่เนาะ เสียงกลองเข้ามาเลยเหรอ
เลาะ พระถ้ำนะครับ
ตัวนี้จะเป็นปากทางครับปากถ้ำทางเข้าไปเนาะพี่น้องทางเข้าไปเมืองลับแลเดี๋ยวทีมงานของเราจะพักกินข้าวอยู่ปากถ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้จะเป็นทางเข้าเนาะทางปากถ้ำเข้าไป
ย่างลอดถ้ำนี่ประมาณ
เมืองลับแลพี่น้อง
30 นาที จึงฮอดเบื้องนั้นพี่น้องเนาะ
เราจะย่างเข้าไปทางนี้เลยลุยน้ำเข้าไปทางนี้เลยพี่น้อง
ตั้งเบื้องเนาะ ตั้งเวลาไปพักน้ำตั้งเวลาไปเนาะ
ทีมงานของเรา
โอ้ป่าใหญ่
มาวันนี้BaoSukกาขอจบคลิปเนาะ กับภาพกินข้าวสวย อยู่ที่ปากถ้ำเมืองลับแลเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว EP ต่อไปBaoSukกะสิได้เข้าไปในถ้ำเนาะไปเมืองลับแลเนาะบ้านกระตึบ
ปิดคลิปแบบง่ายๆเลยนะ
ก็มันคู่บ้าแต่เธอนะ
เนาะ ตามบ่คือประดับเนาะ
แต่ไม่เขาถามเพิ่นกันเลย
อืม ครูบาองค์นะ สูตรบ่ เห็นเลขกำกับอยู่บ่